โยโย่ เรากำลังจะไป ขุนน้ำนางนอน นะครับ ก็เป็นจุดที่เรามาถึงนะครับ เป็นป้ายอุทยานนะฮะ แล้วเขาก็จะมีรถสองแถวนะครับ ไว้บริการด้วยนะ รถสองแถวนี้ก็ ฟรีด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถให้เป็น tip box ได้นะครับ เมื่อกี้ตอนที่ลานจอดรถนะครับ นั่งมาตรงนี้ก็คนละ 20 บาท สาหกิจชุมชนนะครับ ก็นั่งรถต่อเข้าไปข้างใน เฮ้ยจ่าแซมจ่าแซม
ก่อนไม่นั้นถึงแล้วเหรอ
อืม
ไม่รู้เรื่อง
โอ้รวดเร็วครับ ไม่ถึง 5 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงส่วนนี้ แล้วก็ ศาลารวมพล ห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็กำลังก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับ เมื่อกี้นี้เห็นหุ่นจ่าแซมอยู่ตรงนู้น ไปดูจ่าแซมกันไหม
โอ้ยเย็นจัง นี่ท่านหลวงป้ายอยู่นี่
นี่ไงตรงที่เขาแถลงข่าวใช่ไหม
นี่ใช่ท่านหลวงเล่าเรื่องไปตั้งกล้องตรงฝุ่น
หมูป่าอะคาเดมี่ฮะ โหอากาศดีมากตอนนี้ที่ขึ้นมานะครับ ก็เวลา 15:06 น.นะครับ ก็ถือว่าพัฒนา สะดวกสบายนะครับ นี่มาดูจ่าแซมกัน เดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้กันก่อนนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวเราเข้าไป ดูด้านในกันนะครับ วันนี้ที่เรามาเป็นวัน ศุกร์นะครับ 27 ธันวาคม 2567 นะครับ อ๋อตรงนี้มีจุดบริการ ถ่ายรูปด้วยนะ
แล้วที่เขาเข้าไปถึงเนาะ
นี่ ทางลง นี่ให้คนพิการได้ด้วยนะแบบว่าคนเฒ่าคนแก่ได้ เป็นรถเข็นนะครับ
จักรยานยังอยู่อยู่เลย
โหเหมือนที่เราดูในทีวีเลยอะ
ทิ้งไว้หมดเลย
ก็เป็นภาพ เหตุการณ์ตอนนั้นนะครับที่ เกิดขึ้นกับเด็กๆโอจักรยาน
น้องยังอยู่อยู่เลย
น้องๆยังอยู่นี่นะครับ
ห้องอยู่ไหนนะครับไปห้องเข้าน่ะนะ
เต็มตัว
เดี๋ยวผม เห็นแวบๆนะเมื่อกี้นี้ อุปกรณ์นะครับ ในเหตุการณ์ ค้นหาและกู้ภัยครับนี่จักรยานน้องๆยังอยู่เลยนี่ แล้วก็ตรงนี้ที่ห่อน้องๆออกมาใช่ไหม มันเครื่องปั๊มน้ำนะครับ เสื้อโอ้ยขนลุก เสื้อน้องๆถังอากาศนะครับมีถังอากาศตรงนี้นะ แล้วก็อุปกรณ์วอโทรศัพท์นะครับ ไฟ รองเท้าน้องๆก็อยู่นี่นะ โอ้ป่านนี้น้องๆน่าจะใส่ไม่ได้แล้วเนาะโตกันหมดละ ช่วงเวลานะครับในการเข้าถ้ำ
เดี๋ยวจะใช้เซลฟี่กันก็พอเนาะวันนี้อ๋อนี่ไง
ก็จะเป็น 8 โมงถึง4 โมงเย็น ผู้สูงอายุนะครับก็มากันได้นะมันมี ราวเหล็กให้เราจับด้วยนะ ใครหัวเข่าไม่ดี ก็ลำบากหน่อยครับยกตัวอย่างเช่นสุริโย <laughs> แต่ความสว่าง
แนะนำไหม
ในนี้สบายๆนะ นี่มีจุดระวังศีรษะนะครับป้ายเตือน แสงสว่างมีให้เราตลอดทางนะครับไม่ต้องกลัว มหัศจรรย์ถ้ำหลวงนะครับ ประติมากรรมถ้ำหลวง ได้ยินเสียงน้ำหยด บริเวณพื้นนะก็จะชื้นๆหน่อยนะครับแต่ไม่แฉะ ชื้นๆแต่เหยียบไปไม่ได้จมนะครับ เขามีไฟ ประดับนะครับตามขอบๆเห็นไหม เป็นไฟประดับนะครับให้มองเห็นทางง่ายขึ้นนะ แต่บริเวณพื้นที่ผมเดินเนี่ยเป็นเหมือนทรายนะครับ โน่นเมื่อกี้ที่เราเดินลงมาตรงนู้นนะครับ เป็นบริเวณหน้าถ้ำนะครับที่เราเดินลงมาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็บริเวณ ตรงนี้เขาปิดไม่ให้ขึ้นนะครับบริเวณตรงนี้ไม่ให้ขึ้นเนาะ
ที่ฟารีเห็นไหม
แต่เมื่อกี้เราเดินมาแป๊บเดียวก็ถึงนะ เหมือนไกลเนาะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในต่อครับ นี่มีท่อเนี่ยท่อนี้ปะเนี่ยที่ เขาไว้ถาวรเลยมั้งเนี่ย เอาไว้ดูดน้ำ
ไม่ใช่หรอกเดี๋ยววันนี้เหมือนเดินสายไฟ
หรอ
น้องแต่ป้ายเขาเหมือนมีที่เขาสร้างเข้า
มีเสียง น้ำหยดตลอดนะครับ ระหว่างทางที่เดินเข้ามา เข้าได้ บริเวณพื้นที่เราเดินเข้ามานะครับก็ เป็นพื้นปูนแล้วนะครับเป็นพื้นปูนแต่ไม่ได้ขัดมันไม่ได้อะไรนะครับไม่ลื่น ฟิลแบบยัง ทำให้รู้สึกเหมือนธรรมชาติอยู่นะครับ เข้าไปลึกไหมครับ
ได้ครับขึ้นข้างบนได้อีก
ขอบคุณครับ
พอแล้วมั้ง เดี๋ยวมันลึกเกินไป
มาแล้ว
รู้ปะ มันลึกเกินไป
มองไม่เห็นหรอก
พอแล้วมั้ง
ไม่ต้องกลัว
ไม่ไป
ก็เข้าไปดูสิไม่เป็นไรอะมาแล้ว สุภาพรอยากกลับนะครับบอกว่ากลัว
ให้คนมันออกไป นอนนอนแบบนี้ยังไง
เขาทำไฟไว้บริการเห็นทางตลอดนะครับ ไม่อันตรายนะ โห นึกถึงตอนที่
ไม่เป็นไรออกเลยอะ
เขามาช่วยเหลือ
ไม่ตอนนั้นมีบันไดอย่างนี้ไหม
ไม่มีฮะ นี้เป็นโถงที่หนึ่ง ศูนย์บัญชาการ
ที่หนึ่ง
นี่มี เขาเรียกอะไรเหมือน วางของ นี่มีวางของนะครับเป็นโต๊ะวางของอยู่ตรงนี้ ฟิลเหมือนเรามาเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ จะยังคงสถาน สิ่งของครับไว้บริเวณ ที่เกิดเหตุอยู่นะครับ
น่าจะไปเท่านี้
แล้วก็มีป้ายบอก ก็น่าจะได้แค่โถงที่หนึ่งนะครับ
แค่นี้เอง
โอ้
นี่
นี่นะที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะปากถ้ำใช่ไหม มีน้ำหยดลงมาด้วยมีปากถ้ำเนาะ เราเดินเข้ามานะครับตอนนี้เราได้แค่โถงหนึ่ง <laughs> บริเวณนี้แต่ก็ถ้าเอาจริงๆตอนนี้ก็เหมือนหายใจแบบเริ่ม ออกซิเจนก็น้อยลงแหละผมว่านะนี่ตอนนี้เราอยู่แค่ตรงนี้นะครับ แต่ดูนี่ที่น้องๆมากันโอ้โห
นี่
โถง2 3 4ไปนี่นะโอ้โห
นี่น้องอยู่นี่
นี่มาเจอน้องตรงนี้นี่
เดินลมสาว
โอ้โห สุดสายอ่ะ ไปเดี๋ยวเราเดินกลับกัน
ไกลมากอ่ะนี่โถงหนึ่ง
<laughs> โถงหนึ่งน่าจะไกลหน่อย แต่ก็บริเวณโถงหนึ่งก็เป็นบริเวณที่ จะสูงหน่อยนะครับ บริเวณที่เดินเข้ามานะครับก็ อย่า รีบร้อนมากก็ดีนะเพราะว่าก็จะมีความเปียกความชื้นอยู่นะครับบริเวณพื้น ถ้ากลัวลื่นกลัวอะไรก็ต้องค่อยๆเดินหน่อยเนาะ ไฟตามทางที่เขาเปิดเนี่ยเป็นไฟเหมือนเป็นไฟ LED นะ ก็น่าจะเป็นไฟแค่ กระแสตรงไหม ฟิลเดียวกับไฟ จากโซลาร์เซลล์ครับ เย็นสบาย นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูป บริเวณ ที่มีแสงหน่อย ย้อนกลับมาแล้ว พื้นของน้ำนะครับเนี่ย น้ำก็หยดลงมานะครับ จากด้านบนนะครับ เสียงเมียหอบ
ไม่มันหายใจไม่ออก
ตรงนี้มีจุด วัดความสูงของน้ำนะ สวยงามครับ มีโอกาสก็มาได้นะ ค่าบริการ ย้อนให้ฟังนะครับก็คือแค่ 20 บาทนะครับ ในการที่จากจุดบริการที่จอดรถมา ก็นั่งรถสองแถวเข้ามานะครับ 20 บาทเขาบอกว่าไปได้อีกทีนึงก็เป็น ตัวอะไรอะ สระมรกตนะครับ สระมรกตด้วย แล้วก็มาส่งที่นี่ด้วยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วนะ แค่ 20 บาทจบกัน <laughs> ถูกมากๆนะครับ ก็มา กันได้นะครับ
ทำไมอ่ะ
กลับแล้วนะ บ๊ายบาย
ก็ไหนๆออกมาแล้ว
รูปที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นะครับ ตอนก่อนเข้าไป
เล็ก100ค่ะ อุดหนุนฉันจะไปค่ะแม่
ใบเล็ก100ใบใหญ่200นะคะ
เอาแต่รูปได้ไหม
เอาแต่รูปเหรอ
ได้ไหมลองถามหน่อยถ้าไม่เอากรอบเลย
ถ้ารูปใหญ่นี้100ค่ะใบ
ไม่เอากรอบเหรอ
ค่ะแต่ถ้าใบเล็กก็ใบละ50ค่ะ
เอาหน่อย
เล็กก็พอ
เอาเล็กเนาะ ได้ค่ะแม่ เอาเล็กไม่เอาเล็กอะไม่เอากรอบ